ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่วัดมณีวงศ์นะครับตำบลดงละคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเพื่อมาเที่ยวชมนะครับวังพญานาคนะครับถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครนายกนะครับ จะพาเข้าไปชมด้านในนะครับซึ่งทางเดินทางเข้าอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ จะไปดูว่าด้านในสวยงามขนาดไหนนะครับสมคำเล่าลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในกันครับ นะครับขณะนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามานะครับภายในนะครับเพื่อจะเข้าไปชมนะครับถ้ำนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับวันนี้นะครับก็มีประชาชนนะครับเดินทางมาเยอะแยะมากมายนะครับอย่างภายในบริเวณถ้ำแห่งนี้นะครับนี่นะครับมีประชาชนที่เดินเข้ามานะครับมีประชาชนที่เดินทางมาเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อ มาทำบุญแล้วก็นะครับเที่ยวชมนะครับความสวยงามภายในถ้ำด้วยนะครับมีประชาชนเดินทางมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับต่อให้รอนานแค่ไหนนะครับก็จะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอคัดกรองแป๊บหนึ่งครับบรรยากาศนะครับก่อนที่จะเข้าถ้ำนะครับแต่ต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับ ประชาชนหลายๆท่านก็ได้เข้าไปภายในบริเวณถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับวันนี้มีประชาชนเดินทางมาเยอะมากนะครับ นะครับดูจากบรรยากาศนะครับที่ผมถ่ายทำอยู่ณขณะนี้นะครับก็มีประชาชนนะครับเดินทางมารอคิว นะครับเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้นะครับ ครับขณะนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามานะครับภายในบริเวณถ้ำแล้วนะครับตอนนี้ผมจะพาเข้าไปชมความงามภายในถ้ำนะครับถ้ำพญานาคนะครับองค์ปู่พญานาคศรีสุโธและย่าพญานาคปทุมมานะครับเข้าไปดูภายในได้เลยครับ นะครับตอนนี้โอ้โหยิ่งใหญ่นะครับอลังการมากนะครับภายในถ้ำแห่งนี้ นะครับสวยงามมากนะครับ
ภายในถ้ำนะครับก็จะมี รูปปั้นแกะสลักนะครับองค์พญานาคนะครับเต็มไปหมดนะครับภายในบริเวณถ้ำ สวยงามนะครับเมื่อเดินผ่านประตูเข้าไป ก็จะเจอนะครับองค์พระขนาดใหญ่ที่อยู่ภายในบริเวณถ้ำ ซึ่งประชาชนได้เดินทางเข้ามาสักการะกราบไหว้นะครับเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้นะครับดูนะครับที่ผมอยู่ด้านหลังผมขณะนี้นะครับเป็นองค์พระขนาดใหญ่นะครับผมจะพาเดินชม ภายในบริเวณถ้ำนะครับที่ประชาชนเดินทางมาสักการะกราบไหว้นะครับ นี่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ได้ลงสีนะครับช่างก็กำลังต่อเติมอยู่นะครับตรงไหนที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับดูบริเวณรอบๆนะครับภายในบริเวณถ้ำนะครับ เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวนะครับแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะครับคือวัดมณีวงศ์นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับดูจากบรรยากาศนะครับวันนี้ประชาชนเดินทางมาเยอะมากมายนะครับต้องรอคิวนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับสำหรับใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาหรืออยู่ พื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดนครนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือสระบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเดินทางมาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ได้นะครับนี่คือพระขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับรูปปั้นพญานาคนะครับเต็มไปหมดนะครับบรรยากาศน่าเที่ยวชมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับใครที่นะครับติดตามเพจ สายเที่ยวสายบุญทั่วไทยรวมถึงติดตามช่อง YouTube คนดวงดี ทำดีเพื่อสังคมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับภายในถ้ำแห่งนี้นะครับวัดมณีวงศ์นะครับวังพญานาคนะครับนี่เห็นไหมครับบรรยากาศสวยงามมากนะครับประชาชนเดินทางเข้ามานะครับก็ต้อง ทำตามมาตรการป้องกันโควิดด้วยนะครับสวมแมสทุกคนนะครับ นี่นะครับก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับครั้งหนึ่งได้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญของจังหวัดนครนายกนะครับถ้ำพญานาคนะครับหรือวังพญานาคนะครับที่วัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ นี่นะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ มีพระองค์ใหญ่นะครับที่สวยงามนะครับใครไม่เคยมานะครับก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้ทริปหน้าเป็นที่ไหนติดตามเพจและช่อง YouTube ได้เลยครับ